4 วิธีเอาชนะความกลัว 1. ค่อยๆทำ ย้ายภูเขาออกไปทั้งลูกทีเดียวทำไม่ได้ แต่ถ้าหยิบหินดินทรายออกไปวันละก้อนสองก้อน ไม่นานภูเขาทั้งลูกก็จะหายไป ความกลัวอะไรสักอย่างที่ฝังแน่นอยู่กับเรามาช้านาน อยู่ดีๆจะหักดิบลุกขึ้นมาแบบกล้าหาญทำตัวเป็นไม่กลัวอะไรทำได้ยาก วิธีการที่ควรทำก็คือค่อยๆทำจากเล็กไปหาใหญ่ จากน้อยไปหามาก เช่นถ้ากลัวในการพูดที่มีคนเยอะๆ ก็ให้เริ่มพูดจากคนคนเดียวคือตัวเราให้มันคล่องซะก่อน แล้วค่อยพูดให้เพื่อนสักหนึ่งคนฟัง แล้วค่อยขยับเป็น 3-4 คนจนชิน ค่อยๆเพิ่มเป็น 10 คน เมื่อควบคุมตนจนไม่กลัวได้แล้ว คราวนี้จะพูดให้ใครฟังสัก10 คน100 คนก็สามารถพูดได้ครับ ข้าวเต็มจานไม่อาจจะทานทีเดียวทั้งหมดได้ แต่ถ้าค่อยๆตักค่อยๆทานทีละคำ ต่อให้ข้าวเต็มจานก็มีสิทธิ์ทานหมดจานได้ 2. คิดถึงผลดีผลร้าย อยากจะหายกลัวต้องรู้ว่าเรากลัวอะไร และเมื่อรู้แล้วถามตัวเองว่ากลัวต่อไปจะมีผลเสียอะไรบ้าง และถ้าเราเลิกกลัวได้เมื่อไหร่จะมีผลดีสักแค่ไหนเช่นเรากลัวการขายไม่กล้าเสนอขายกับลูกค้าเพราะกลัวเขาปฏิเสธกลัวลูกค้าก็จะไม่ซื้อ ผลเสียก็คือขายไม่ได้ ลูกค้าไม่รู้ว่าเราขายอะไร ไม่รู้สินค้ามันดีแค่ไหน สุดท้ายก็ไม่มียอดขาย ไม่มีรายได้ เงินไม่พอใช้จ่ายหนี้ไม่ได้ ค่าน้ำค่าไฟไม่มี เอาละถ้าเป็นข้อดีถ้าเรากล้าเสนอขายลูกค้าอาจจะไม่ซื้อก็ได้ แต่ลูกค้ารู้ว่าเราเป็นนักขายแล้วก็ขายอะไรอยู่ ต่อไปเขาอาจจะซื้อกับเราก็ได้ แต่ถ้าเขาซื้อเราก็มีรายได้มีค่าใช้จ่าย และเราก็อยู่ได้เพราะเรากล้าเสนอขายสินค้า เห็นผลดีผลร้ายทั้งหลายก็น่าจะรู้ว่าเราควรกลัวหรือว่ากล้าในการจะทำอะไร ไม่ใช่คนที่กล้าทุกคนจะทำได้ แต่ถ้ากลัวตลอดไปเราจะไม่มีวันได้อะไรเลย 3. เรียนรู้ให้มาก ถ้าวันหนึ่งอยู่ดีๆมีคนบอกให้เราไปขับเครื่องบินแทนกัปตันเขาที เชื่อว่าหลายคนคงบอกว่าไม่กล้าไป เพราะว่ากลัวจะตกลงมา เพราะว่าขับไม่เป็น คำถามเอาแล้วทำไมกัปตันหรือนักบินทำไมเขาถึงขับได้ เอ้าก็เขาเรียนมาเขามีชั่วโมงบิน จะเห็นได้ว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนเรากลัว มาจากการที่เรามีความรู้หรือทักษะในสิ่งนั้นหรือไม่ รู้น้อยก็จะกลัวมาก เมื่อรู้มากก็จะกลัวน้อยลง และเมื่อได้ทำสิ่งที่ทำให้เรากลัว ความกลัวนั้นก็จะหายไปครับ เหมือนกัปตันที่นำเครื่องขึ้นลงได้โดยไม่มีความกลัว ฉะนั้นกลัวอะไรหาความรู้ในสิ่งนั้นและทำสิ่งนั้นให้มันบ่อยๆ ทำไมเราอยู่ใน comfort zone สังเกตไหมครับ เราจะรู้สึกทุกอย่างมันดูง่ายๆ สบายๆ ก็เพราะว่าเราคุ้นเคยแล้วก็ทำสิ่งต่างๆ ที่เราทำเป็นประจำ อยากจะทำให้ความกลัวจางหาย มีความรู้ให้มากเอาไว้ และทำสิ่งที่กลัวทั้งหลายให้เคยชิน 4. อย่ากลัวจนเกินไป ไม่กล้าทำกลัวจะล้มเหลว ไม่กล้าจะสู้กลัวว่าจะแพ้ ต้องรอให้สำเร็จแน่ๆ แล้วค่อยลงมือทำ ถ้าคิดเช่นนี้บอกได้เลยครับ ไม่มีทาง เพราะไม่มีอะไรที่เชื่อถือได้100%ทุกอย่างมีความเสี่ยง เดินทางก็เสี่ยง ไม่เดินทางอยู่กับบ้านเฉยๆก็ยังเสี่ยง ลงทุนมีความเสี่ยง ไม่ลงทุนเก็บเงินไว้เฉยๆก็มีความเสี่ยง อาจจะโดนขโมยปลวกกินไฟไหม้บ้าน หรือเจอค่าเงินเฟ้อก็ได้ อย่ากลัวความเสี่ยงจนเกินไป จนไม่กล้าจะทำอะไรเลย ลองศึกษาความเสี่ยงดูให้ดี เสี่ยงในสิ่งที่รับได้ หรือทำประกันให้อุ่นใจ ถ้าตัดความกลัวออกไปได้ ชีวิตคนเราจะทำอะไรได้อีกมากมาย อย่ากลัวจนเกินไปจนไม่กล้าใช้ชีวิต